สวัสดีครับวันนี้จะมาสอนการตี Fleshpound นะครับ ของอาวุธ ที่ดีๆของ Berserker ที่ผมแนะนำนะครับผม อันแรกครับ Claymore ครับ สำหรับ Claymore Sword นี่จะตี Fleshpound เนี่ยต้องโดนหัวนะครับผม มาเนี่ยครับ ผมก็เล่นสดนะครับยังไม่เคยเล่นมาก่อน ตั้งแต่เล่นก็เคยเล่นแต่ hard นะครับผม Hell on Earth แล้วก็ลอง Fleshpound นี่ยังไม่ลองนะครับ โอเค นี่ผมก็ fail เองนะ อันนี้ก็คือ Claymore ก็ไม่ค่อยได้เล่นนะผม โอเคจะลองอีกรอบนึงแล้วกัน เพื่อความชัวร์เพราะว่า ไม่เคยเล่นเลย Claymore เนี่ย ให้มันตีตอนหลอดมันยังเหลืองเนี่ย ผมว่าโอเคนะ ตีให้มันตีตอนหลอดแดงครับโอ้พอดีครับผม ก็นี้ครับแต่ผมไม่ค่อยถนัดนะครับ Claymore ที่ผมถนัดก็คือ จะเป็น ขวานนะผมแนะนำให้ใช้ขวานเนี่ยตี Fleshpound นะครับจะดีมาก อย่างเช่นนี้ครับ ดูนะครับผมถนัดที่สุดแล้วขวานนะ เรียบร้อยครับ นี่นะครับ ถนัดมาก เขาจะนิยมเล่นขวานกันนะผม โอเค ต่อไปก็ อันนี้อ่านไม่ออกเหมือนกันนะสกายหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจครับ โอเค สำหรับเคียว ปึ๊บ อันนี้ก็น่าจะแรงประมาณเท่าขวานนะผมคิดว่า โอ้โหแล้วมันคึกจังครับ บอกตรงว่า <laughs> ไม่เคยเล่นเคียวเหมือนกันเพราะว่าไม่มี DLC สำหรับแบบนี้มันแบบ test นะเขาจะให้เล่นทุกปืนเลย ทุกปืนทุก DLC นะผมจะลองอีกรอบหนึ่ง รู้สึกว่าตีทีเดียวเนี่ยมันจะคึกเลยนะ ก็มีเทคนิคที่ดีพอครับ ก็ประมาณนี้นะครับ <laughs> ถ้าแค่ก็ต้องแยกแยะเทคนิคกันหน่อยนะเอาไปประยุกต์ใช้กันบ้างนะผมเพราะว่า ผมก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับผม ก็ประมาณนี้แหละครับอาวุธของ Berserker ที่แนะนำไม่ใช้นะผม ถ้าแนะนำไม่ใช้เนี่ยเวลาเล่นให้แนะนำให้ใช้คาตาน่า กับ ขวานนะครับ ถ้าคุณคิดว่าเพื่อนร่วมทีมของคุณเนี่ย ฝีมือดีพอสามารถอยู่กับคุณได้ตลอดเนี่ยแนะนำให้ซื้อคาตาน่าอย่างเดียวก็พอครับเพราะว่า ให้เพื่อนคุณจัดการ AP ไปครับ Berserker จริงไม่จัดการ AP หรอกแต่ว่าถ้าคิดว่าเพื่อนคุณเนี่ยไม่น่าจะอยู่รอด คิดว่าคุณเก่งที่สุดในห้องหรือว่าคุณสามารถอยู่รอดได้เหลือแค่คนเดียวประมาณนี้ครับให้ไม่ซื้อขวานมาด้วยครับเผื่อเราเจอ Fleshpound อยู่เงี้ยชิปเบย จริงๆถามว่าใช้คาตาน่าตีได้มันก็ได้ แต่ว่ามันจะไม่เร็วเท่า Fleshpound เอ้ยไม่ Fleshpound เท่าขวานนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ